รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เขาโทรมา บอกว่าเขาโทรมาจากเกมที่หนูเล่น เขารู้จักชื่อหนูด้วยค่ะ หนูเลยหลงเชื่อว่าเขาโทรมาจากเกมที่หนูเล่นจริง เขาบอกว่าเกมกำลังจะเปลี่ยนระบบใหม่เลยให้หนูยืนยันตัวตน ถ้าไม่อย่างนั้น เงินกับ skin ที่หนูมีอยู่จะหายไปหมดเลยอะค่ะ หนูก็เลย ต้องฟังเขาและทำตามที่เขาบอก เขาบอกว่าให้หนู โหลดแอป แล้วก็ยืนยันตัวตนเข้าไปอะค่ะ แต่พอหนูทำเสร็จ หนูก็ลองเข้าไปในเกม เงินกับ skin ก็ถูกขโมยไปหมดแล้วอะค่ะ แล้วเมื่อเช้า หนูเข้าไปในบัญชี เงินหนูก็หายไปหมดเลยอะค่ะ
มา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  เฮ้ย มาดิ มาดิ โห มาดิ มาดิ เอ้า อะไรวะ เงินหมดเหรอ เติมป่าวะ โอ้ยทำไงดีวะ
พื้นที่โรงเรียนของเราอาจจะดูซับซ้อนไปหน่อยนะครับ
ค่ะ
แต่อยู่ๆไปเดี๋ยวก็ชินไปเอง ผมดีใจมากเลยนะครับที่ได้ครูดีๆอย่างคุณมาช่วยเราสอนที่นี่
ยินดีมากเช่นกันค่ะ
วันนี้เรามีซ้อมกีฬากันพอดีเลย เดี๋ยวยังไงเราแวะไปดูกันหน่อยไหมครับ
ดีเลยค่ะเพราะดิฉันก็เคยเป็นโค้ชกีฬามาก่อนเหมือนกันค่ะ
โอ้จริงสิดีเลยครับ วิ่งกันใหญ่เลย
ค่ะ
อ้าวนี่ไปนู่นแล้ว
อ้าวสวัสดีครับผอ
สวัสดีครับครู อ๋อนี่คุณครูนฤมลจะมาสอนศิลปะที่โรงเรียนเรา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อุ๊ย เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ แกเฮ้ย ใครใครใครนี่ใช่ไหม นี่ฮะ
120,000 บาท นี่เธอจะใช้ยังไง มาทำงานให้ท่านสิ เพื่อปลดหนี้
ผม ต้องทำยังไงบ้างครับ
โทรหาเบอร์ในเอกสาร แล้ว พูดตามข้อความที่เขียนอยู่ในกระดาษ ถ้าเขาเชื่อเรา ก็บอกให้เขา โอนตังเข้าบัญชีเรา ถ้าเขาโอนเงินเสร็จ ขอบคุณแล้วก็วางสาย ทุกๆ100 บาท เธอ จะได้30 บาท ดังนั้นเธอ ก็เอาเงินมาใช้หนี้ฉันก่อน ส่วนกฎเหล็กของที่นี่ รู้ใช่ไหม คือห้ามให้ใครรู้เรื่องนี้เด็ดขาด
เฮ้ย เราเคยเจอกันปะ
อยู่โรงเรียนเดียวกันก็คงเคยเจอกันแหละ
ไม่หมายถึงเมื่อวานอะที่
ไม่เขาห้ามพูดถึง
มีอะไรดิ
สุกี้ปะ เฮ้ยชวนไอ้แตงก่อน
เออเชิญไอ้แตงนะ
เออ
นะ
เฮ้ยแตงเย็นนี้กินสุกี้กันปะ
โหไม่ว่างว่ะ
ไม่ว่างนี่มึงมีเดทกับไอ้ฉัดเหรอวะ
เฮ้ยอะไรของมึง
อะไร เมื่อเช้ากูเห็นมึงกับมันสองคนอะจูจีกันอยู่หน้าลิฟต์อะ
เออโอ้โหนี่มีแฟนเหรอวะ
เออมีฟงมีแฟนไม่บอกเพื่อนฝูงมันนะเว้ยป่ะไปโชว์คนอื่นดีกว่า
เออป่ะ
ไปสุกี้กัน
สุกี้ร้านที่ไหนอะ
ตีใหญ่
สวัสดีครับครู
ค่ะ
ครูหาอะไรอยู่เหรอครับ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
คือพื้นที่โรงเรียนเราค่อนข้างซับซ้อนนะครับมีทั้งตึกใหม่ตึกเก่าถ้ามาใหม่ก็อาจจะงงๆนิดนึง ถ้าครูอยากจะหาอะไรบอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมช่วย
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ครูอนุพลคะ
ครับ
สมมุติว่าถ้าตอนกลางวัน พี่อยากจะงีบหลับ พี่จะไปงีบแถวไหนได้บ้างคะ
อ๋อ นึกว่าอะไร พอมีครับ หลังโรงเรียนเรา มีตึกเก่าเก็บของอยู่นะครับ อันนั้นเนี่ยเงียบเลยแล้วก็ไม่มีใครไปยุ่งด้วย ครูสามารถไปได้ครับแต่ถ้าครูไปไม่ถูกเดี๋ยวผมพาไปได้นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ว่าแต่ พอจะเก็บความลับเพื่อพี่ได้ใช่ไหม
ได้ครับไม่พูดกับใครทั้งสิ้นครับ
ขอบใจนะ
นี่ถ้าเกิดได้30 บาทแล้วพวกแกอย่าลืมมาโอนตังมาให้ฉันด้วยนะ จำไว้
เป็นไงบ้าง
เฮ้ย
ไม่มาแล้ว
เอ้ามาวะไหนมาเนี่ย
เฮ้ยไปไหนวะ ไปไหนมาเนี่ยส่งงาน
รอเพราะว่าส่งงานนะ
ใช่
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับโทรมาจาก Shopping Now ออนไลน์นะครับผม
อ๋อครับ
พอดีในระบบมีบอกว่าการชำระเงินของคุณไม่สำเร็จกรุณาทำธุรกรรมใหม่ด้วยครับ
อ๋อครับแล้วต้องทำยังไงบ้างครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับช่วย confirm รายการสินค้าและยอดรวมด้วยนะครับ เพื่อทางเราจะได้ยืนยันในระบบครับ
เป็นต่างหู Beyond the Star ครับ เจียระไนทรงกลมสีขาวเคลือบ rose gold 2,750 บาทครับ
ทางระบบยืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทางเราจะส่งเลขบัญชีไปให้กรุณาชำระเงินด้วยครับ
ครับได้ครับ ครับเรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับทางระบบได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับการจัดส่งจะใช้เวลา 3-5 วันนะครับขอบคุณครับ
ครับ
เฮ้ย
ฮะ
ซื้อต่างหูให้ใครวะเพื่อน
ไม่บอกเว้ย
เฮ้ย
มีไหมเนี่ย มีไหมเนี่ย ไม่มี
เดี๋ยวนี้มันเสียทุ่มทุนนะ
ธรรมดาเพื่อนธรรมดา
เฮ้ย
สวัสดีครับโทรมาจาก Shopping Now นะครับ
ทำได้ดีมาก พยานหลักฐานเพียงพอละ ยื่นขอออกหมายค้นและหมายจับได้เลยนะผู้หมวด
ค่ะ
หยุดครับขออนุญาตจับกุม ไป ขึ้นมา
ไปค่ะ
อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันไม่รู้เรื่องนะ ปล่อย
ขอทางด้วยนะคะ
ปล่อย
ทางด้วยค่ะ
ฉันไม่ได้ทำนะ
เชิญค่ะทางนี้ค่ะ
นี่จะถ่ายกัน
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการต่อต้านการทุจริต ครูจะพูดถึงหลักสูตรโมเดลสตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริต ที่คิดค้นโดยสำนักงานปปช.ที่ได้ประยุกต์มาจาก หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ได้เอามาใช้กับหลักการต่อต้านการทุจริต คำว่าสตรองนั้น เป็นแค่ชื่อย่อ แต่ละตัวอักษรมีความหมายในตัวมันเอง S sufficient แปลว่าความพอเพียง ความพอเพียงหมายถึงอะไร ความพอเพียงหมายถึง การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับประยุกต์ให้เป็นหลักความพอเพียงในการทำงานและป้องกันการทุจริตอย่างยั่งยืน ที่ Transparent แปลว่าความโปร่งใส ความโปร่งใสหมายถึงปฏิบัติงานบนฐานความโปร่งใสตรวจสอบได้ตามหลักข้อปฏิบัติตามกฎหมายด้านความโปร่งใส มาถึงข้อที่3ตัว R Real Life แปลว่า
ตื่นรู้ครับ
ถูกต้องตื่นรู้หมายถึง มีความรู้ความเข้าใจและตระหนักรู้ถึงรากเหง้าของปัญหาการทุจริต ความตื่นรู้จะบังเกิดเมื่อพบเห็นสถานการณ์ที่เสี่ยงต่อการทุจริต O Onward แปลว่า
มุ่งไปข้างหน้าครับ
ถูกต้องมุ่งไปข้างหน้า มุ่งไปข้างหน้าหมายถึงมุ่งพัฒนา และปรับเปลี่ยนตัวเองให้มีความเจริญก้าวหน้า บนฐานของความโปร่งใสความพอเพียงและร่วมสร้างวัฒนธรรมสุจริต ตัวต่อไป N Knowledge แปลว่า
ความรู้ครับ
ความรู้ถูกต้องความรู้หมายถึงพัฒนาองค์ความรู้อย่างสม่ำเสมอเพื่อให้เท่าทันสถานการณ์ทุจริต นำความรู้ไปใช้วิเคราะห์ประเมินเมื่อพบเห็นสถานการณ์การทุจริตได้ G Generosity แปลว่า
ความเอื้ออาทรครับ
ถูกต้องความเอื้ออาทรความเอื้ออาทรหมายถึงมีเมตตา มีน้ำใจต่อกันบนฐานของจริยธรรมและจิตพอเพียง ไม่เอื้อต่อการรับหรือการให้ผลประโยชน์ต่อพวกพ้อง รวมกันว่าสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต นักเรียนทุกคน เดี๋ยวเรามาพูดพร้อมๆกันทั้งห้องนะ1 2 3สตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตปรบมือ
ก็ได้ ศึกษาใน การทุจริตในหลายแบบครับว่ามีอะไรบ้างและจะได้รู้ทันในการที่แบบว่าที่จะมาเกิดขึ้นกับเราบ้างในหลายๆอย่างครับ
รู้วิธีแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการทุจริตต่างๆครับว่าเราควรทำยังไงปฏิบัติยังไงก็ล่าสุดเลยครับผมไปไอคอนมาแล้วมีคนแซงคิวผมคิดว่ามันไม่เหมาะสมครับเราควรให้เกียรติกันในทาง ถึงไม่รู้จักกันก็แบบควรให้เกียรติกันครับครับผมในสังคมมารยาททางสังคมครับ
ชอบการที่เป็น ตัวประกอบใน ผู้นำผู้ตามอะไรอย่างเงี้ยครับการแบบว่า สังเกตรอบข้างอะไรอย่างงี้ครับ
ตอนแรกนะครับก่อนเรียนผมไม่ค่อยชอบเกี่ยวกับเรื่องการเขียนบทเท่าไหร่ครับพอได้ลองมาเขียนบทพอได้ลองมาคิดอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าแบบผมก็ทำได้ครับ
ส่วนผมชอบการเรียนการแสดงนะฮะได้ปฏิบัติจริงวิธีการตั้งสมาธิก่อนทำการเรียนนะครับถือว่าผมชอบ
ก็เห็นด้วยกับเพื่อนๆนะครับ อย่างการฝึกหายใจอย่างเงี้ยครับ การฝึกกล้ามเนื้อก่อนเตรียมตัวเพื่อการแสดงครับ ก็เป็น ส่วนเล็กๆน้อยๆที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปครับ แต่ก็เป็น สิ่งสำคัญครับครับผม
เป็นโอกาสที่ดีมากครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากในเวลาเดียวกันนะผมเพราะว่า ในโอกาสที่จะได้มาแสดงกับนักแสดง ละครจริงๆเนี่ยเป็นโอกาสที่น้อยมากผมแต่พวกผมได้มีโอกาสแสดงด้วยก็รู้สึกยินดีมากเลยครับ
รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีอย่างหนึ่งครับที่จะได้แบบว่าพัฒนาในด้านต่างๆของตัวเองครับรวมถึงความกล้าแสดงออกด้วยครับที่จะได้แบบว่า พบเจอคนใหม่ๆได้แสดงกับคนใหม่ๆแล้วก็ คนดังๆต่างๆที่ได้รู้จัก
สนุกมากแล้วก็เหมือนได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆอย่างเช่นแบบการเขียนบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า ในโรงเรียนก็ไม่ได้มีสอนอะไรแบบนี้เป็นอะไรที่ดีมากที่มีกิจกรรมแบบนี้มาให้ลองทำ
ก่อนอื่นเลยขอบคุณมากนะคะที่มีกิจกรรมอะไรแบบนี้มาให้หนูได้ลองเล่น หนูแบบมองว่ามันเจ๋งอะพี่แบบอะไรที่หนูไม่เคยรู้ใช่ไหมอะไรที่ยังไม่เคยลองอะแม่งได้ลองเมื่อวานแล้วก็ได้ลองวันนี้อีกก็ถือว่ามันเป็นการได้ลองฝึกใช้กระบวนการคิดแล้วก็ฝึกใช้ทักษะด้านการแสดงค่ะชอบมากๆค่ะ
เหมือนเป็นการเรียนเพิ่มเติมจากสายการเรียนที่หนูเรียนค่ะก็ทำให้หนูมีความรู้เกี่ยวกับสายการเรียนนี้มากขึ้นค่ะแล้วก็ตัดสินใจในการไปใช้ชีวิตในมหาลัยในคณะแบบนี้
หนูมองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่แล้วในสังคมจริงของมนุษย์ถ้าเราได้ถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของสื่อหรือว่าภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะใช่ละครสั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นการช่วยค่านิยมที่ดีอะค่ะเข้าไปในเด็กไทยแล้วก็สังคมไทยอะค่ะเรามองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่การปลูกฝังไว้อะดีอยู่แล้วแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นไปอีกค่ะ เอาจริงไหมพี่ตอนแรกอะไม่ค่อยตื่นเต้นคิดว่ามันคงเป็นแบบงานในโรงเรียนกิจกรรมเวิร์กช็อปในโรงเรียนแบบเจอกันเองอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพอได้มาเจองานจริงมันมีแบบกล้องมีคนข้างนอกมีอะไร ใจมันเต้นขึ้นมาก็เลยอยากลองอยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกมีความยินดีมาก เพราะว่าโรงเรียนวัดสุทธิวรารามของเราเนี่ยมีหลักสูตรนะฮะเกี่ยวกับการเตรียมนิเทศศาสตร์ เพราะฉะนั้นพอมีโครงการอบรมเกี่ยวกับการแสดงละครเข้ามาเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเรียนการสอนทำให้นักเรียนเนี่ยได้รับความรู้เกี่ยวกับการแสดงการเขียนบทอะไรอย่างเงี้ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก แล้วก็เข้ามาในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่ามาทำให้นักเรียนเนี่ยได้เกิดความ ตื่นรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะเพราะว่าเขาเป็นเยาวชนของชาติเนี่ยเขาก็ต้อง มีความคิดที่จะไม่สนับสนุนเกี่ยวกับการคอร์รัปชันหรือการทุจริต เพราะว่าถ้าเราปลูกฝังความคิดดีๆของให้เขาในขณะที่เขายังเด็กอยู่อย่างเงี้ยฮะครูคิดว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยมันก็น่าจะช่วยเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันได้ดีมากๆฮะฝากถึงเยาวชนนะฮะทุกๆคนก็คือเรื่องของการทุจริตเนี่ยเป็นสิ่งไม่ดี เพราะฉะนั้นเราควรเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะต้องสร้างจิตสำนึกในการที่เราไม่ทุจริตและเราก็ไม่ควรยอมให้คนทุจริตเนี่ยเข้ามามีส่วนสำคัญในสังคม เราต้องทำให้คนเหล่านี้หมดไปจากสังคมครับ ก็ฝากน้องๆเยาวชนทุกคนด้วย
ค่ะก็เป็นประสบการณ์ที่ดีเป็นอย่างยิ่งนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ตัวนักเรียนเองเนี่ยไม่สามารถที่จะหาได้ง่ายๆในชั้นเรียนเนาะมันเป็นประสบการณ์นอกชั้นเรียนที่ทรงคุณค่ามากเลยอะค่ะเพราะว่าการที่นักเรียนเนี่ยได้ประกบกับนักแสดงที่มีชื่อเสียงเนี่ยมันหมายถึงว่าการที่เขาเนี่ยได้รู้จักรูปแบบในการทำงานจริงๆในการที่จะต้องไปเผชิญหน้ากับสถานการณ์จริงซึ่งมันเป็นการฝึกให้เขาได้ตื่นตัวตื่นรู้แล้วก็รู้ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยเขาจะเจอกับอะไรเพื่อที่จะรับมือแล้วก็รู้ว่าเขาชอบหรือไม่ชอบในสิ่งนี้ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะจักรจันทร์คำสิรินะคะ วันนี้นะคะจันก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ของละครสร้างสรรค์ต่อต้านการทุจริตนะคะ วันนี้ก็ได้มาร่วมงานกับน้องๆเยาวชน และก็น้องๆนักแสดงด้วยค่ะ ก็รู้สึกว่ายินดีมากเลยเพราะว่าเคยร่วมโครงการนี้มาแล้วครั้งหนึ่งรู้สึกว่าการที่ทำสื่อออกมาเป็นละครเนี่ย มันรับรู้ได้ง่ายดูแล้วก็เข้าใจง่ายค่ะ ได้ร่วมงานในละครที่เกี่ยวกับเรื่อง call center นะคะ ก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่าตอนนี้คือภัยสังคมที่ใกล้ตัวเรามากๆเลย คือใครๆก็โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเยอะมาก อยากให้ทุกคนมีสติค่ะเวลารับสายนะคะ ก็ให้คิดแล้วก็ให้ฟังให้ดี ถ้าสมมติว่า เรา ไม่ได้อยู่ในแอปพลิเคชัน หรือบางทีเขาจะโทรมาบอกว่าคุณมีบัญชีกับที่นี่ไหมก็คือไม่ต้องเสียเวลาค่ะ มั่นใจได้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพแน่นอน อยากให้ทุกคนมีสติในการรับสายโทรศัพท์ แล้วก็ อยากให้ทุกคนอัปเดตข่าวสารให้มากๆ เพราะว่าเดี๋ยวนี้กลโกงเนี่ยแต่ละวันแต่ละรูปแบบเนี่ยมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ อยากให้ทุกคนอ่านข่าวเยอะๆ ฟังข่าวเยอะๆ จะได้รู้ทันว่าเดี๋ยวนี้เขาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มาปรับใช้กับตัวเองตระหนักรู้ค่ะ ตามโมเดล Strong ค่ะ
สวัสดีครับ จีโน่นะครับ ก็ในมุมของผมผมมองว่าเป็นละครที่ดีนะครับแล้วก็น่าจะทำให้เด็กๆเยาวชนหลายๆคนเนี่ยรู้จักการทุจริตคอร์รัปชันมากยิ่งขึ้น เป็นประสบการณ์ทำงานที่ดีในอีกหน้างานหนึ่งนะครับแล้วก็ทำให้ทุกๆคนเนี่ยรู้จักการต่อต้านการทุจริตแล้วก็ทำให้ทุกคนรู้จักการร้องขอความยุติธรรมหรือการที่เพิ่มความยุติธรรมขึ้นมาในสังคมครับว่ามันควรจะเป็นในรูปแบบไหน
ก็รู้สึกดีมากครับที่ได้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าปีที่แล้วพวกผมก็ได้เล่นไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกดีใจมากครับที่ ได้มีโอกาสจากโครงการปปชก็ตื่นเต้นครับอันนี้เป็นครั้งแรกของผมพวกผมด้วยที่แบบได้มาแบบ collab อะไรอย่างงี้ที่แบบได้มาเล่นร่วมกับอีกโรงเรียนหนึ่งครับผมก็ขอให้แบบว่าปปชทำแบบว่าไปทุกโรงเรียนอย่างนี้ต่อไปครับ
ได้ความรู้ใหม่ๆครับได้ประสบการณ์ที่ว่าได้ มาลองแสดงถึงแม้จะไม่ได้เป็นบทที่เด่นมากแต่ว่าก็ได้ เก็บ ความรู้เก็บประสบการณ์ไปครับ
ได้รับรู้ถึงแรงกดดันอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้มีประสบการณ์ นำไปใช้ในอนาคต
สำหรับผมก็คือรู้สึกยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้นำเนื้อเรื่องของที่เราพวกเราเนี่ยในกลุ่มเราเนี่ยไปแต่งเป็นบทประพันธ์จริงๆนะครับ
เราก็ได้เรียนรู้ถึงความชั่วร้ายของการคอร์รัปชันการโกง นะครับเพราะว่าเราอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติได้ก็คือการที่เห็นใจซึ่งกันและกันแล้วก็ไม่เอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันเราถือว่า โครงการนี้ถือว่าดีนะครับถือว่าเป็นการปลูกฝังทำให้ เยาวชนรู้จักของการที่จะป้องกันในเรื่องของการโกงนะครับรักษาผลประโยชน์ของตัวเองให้ได้มากที่สุด
เยาวชนไม่ทนคอร์รัปชัน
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 เยาวชนไม่ทนคอร์รัปชัน